สวัสดีครับ โอเค
ปิ้ว <laughs> ไม่โดน
โดนเหรอ พี่เฟิร์สกล่องเต็มเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยเสียงเสียงได้ยินเสียง อุ้ย อุ้ยโอ้โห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 ช่างมัน อุ้ยแมวอุ้ยนักเวทเดี๋ยวไอ้เฟิร์สว้าว
ถอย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 
หลังโอ้ย
เอาเฮ้ย
เราเบิด
เอามาจากไหนวะ
โอเคผมสวัสดีครับผมภูมิFlicKerนะครับผมก็วันนี้ครับเราก็จะไม่ได้เกม Minecraft ชีวิตเรา หนึ่งจุดหก ตัวเต็ม อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับผมนะก็ซึ่ง
สวัสดีครับ
ซึ่งวันนี้ก็จะเราก็จะไปตะลุย
ลังโจร
แมนชั่น ก็เหมือนกันนั่นแหละครับ
อ่ะฮะ
แมนชั่นกับลังเจินเหมือนกันครับก็คือผมไปเจอแล้วแหละอยู่ที่พิกัด
อยาก
สองหมื่น กว่านะครับ
โอ้โหมันช่างไกลเหลือเกินนะ
ตอนนี้คือเราอยู่ที่พิกัดสองร้อยนะซึ่งเราต้องใช้เวลาในการเดินค่อนข้างนานครับเราก็จะใช้ประตู Nether ไปนะครับ
เอ้ยอยากบวกมานานแล้วเว้ย
พี่เฟิร์สก็เก็บกดนะครั้งนี้ก็คือผมใช้คอมก็คือแบบมันไกลเกินไปครับมันก็เลยแบบจะเปลืองเวลาคลิปเราโหเลยใช้คอมเสก command block มาเอาเอาง่ายๆผมเสกเลย command block อ่ะเออ warp ไปเลยนะครับ
บอกกันอย่างนี้เลยเหรอ
เออเอาดิเออ
บอกกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอาไงล่ะเออก็คือใช้
มีบอกเลยเหรอ
command block เออ warp ไปเลยนะครับโอ้ ปาโฮ
อะไรล่ะ
ปาโฮมา
เว้ย ว้ายจะบัง
พี่เฟิร์สมีลูกธนูอันหนึ่งไหม
มีอันเดียวเองโอเคตาย
เอาเอา
เดี๋ยวจะกลับไปเอาให้มา
ขอหนึ่งขอหนึ่ง
ไม่มีอันอ๋อมีอยู่ยี่ห้านี่หว่าลืมไป
เออขอหนึ่งแค่แค่หนึ่งพอ
ได้
บอกอันหนึ่งเอา <laughs> สิบสองอัน
<laughs> โอเคเอาไป
พี่เฟิร์สธนู infinity ไหม
Infinity เอาอยู่ไหนนะพุ่งไปทางไหนนะ
ไม่รู้ละโอเคป้าเดี๋ยวเราเนี่ยนี่ครับคือแมนชั่นนะก็คือผมใช้ command block อย่ามาว่ากันนะเดินทางมันไกลมากคือมัน เปลืองเวลาอัดคลิปครับ warp ไป เอา เออ warp แล้ว
ไปด้วย
มาเดโอ้ยโอ้ย โอเคมานี่ครับเข้าอันนี้อันนี้คือคือทางกลับ
<laughs>
จะกลับไปทำไม เข้าประตู Nether มา
มาแล้วมาแล้ว
ดูดิครับเราอยู่ที่พิกัด สองพัน แล้วนะเมื่อกี้จากที่พิกัดประมาณเท่าไหร่วะประมาณห้า เท่าไหร่วะเมื่อกี้เออเดี๋ยวกลับไปดูเอา
สองพันกว่าหรือเปล่า
ใช่เราอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้สี่พันแล้ว
ดูดิ
โอ้
สองหมื่นสามพัน
อ่ะ
โคตรไกลครับอ่ะเดี๋ยว
อ่ะไปทางไหนผม
ลืมมาท็อตเอ้ยลืมเอาเตียงนอนมา
เออว่ะลืมมา
ไปหาแกะ
ไปเอาไม่ได้ไปเอาแล้ว
หาแกะหาแกะก่อน
มาไกลแล้ว
A few moments later.
นี่ครับตามท็อตไปเลยครับเดี๋ยวเราพี่เฟิร์สอาจจะเห็นก่อนนะเพราะพี่เฟิร์สมองไกลได้ครับแมนชั่นอย่างใหญ่เลยนะฮะ
แม มันมันมันไปแล้วครับผมจังหวะนี้นะครับกำลังจะเข้าโกลแล้วครับจังหวะนี้นะครับโอ้โห
มันไม่ใช่ฟุตบอลเฮ้ย
เอาเหรอ
ตามท็อตมาครับตามท็อตมานี่ครับเจอแล้วครับแมนชั่นโคตรใหญ่เลยครับผม
โอ้โหมันช่างใหญ่เหลือเกินโอ้
พี่เฟิร์สบอกอยากบวกมานานแล้วผมก็จัดให้นะ
เอาถึงแล้วเหรอถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
โอ้โห
มาดิตามท็อตมาเลย
โอ้โหชุมโจร
โอ้แกะตรงนี้ก็มีนี่หว่า
รอด้วยเฮ้ยรอด้วยกลัว
เอ่อ
กลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้านะ ตอนแรกครับผมบอกว่าพี่เฟิร์สผมให้ผมจะจะให้ลงเอ resource pack ที่มันเป็นแบบเอไม่ใช่แล้วดิ add-on ที่มันเป็นเอปรับ distance ได้ครับ ซึ่งพี่เฟิร์สบอกไม่ lag ไม่เป็นไร ไม่กลัวหรอกอันนี้มาถึงปุ๊บกลัวเลยนะ
<laughs> ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
โอ้ โอเคนี่ไงเจอแล้วนี่ไงอุ้ย
โอ้ยโดนเลยวะ <laughs> ยิงยิงเออนั่นแหละเข้าโกไปนะฮะ
ตายครับ
อ้าวตายแล้วเหรอ
โอเค
อุ้ยได้ขวานว่ะ
ฮะดอกควานเหรอ
เออดอกขวาน
อ่าปากร้อน
ดอกฟาง
มันจะมีกล่องด้วยนะดูดีๆอย่าเพิ่งขึ้นชั้นสองนะชั้นหนึ่งเอ
ไม่มีทางนี้เคลียร์ เคลียร์ให้หมด
เก็บให้หมดก่อน อุ้ย
มีไหมมีไหม
อะไรอ่ะ จะยิงทำไมหรอ
เอาเหรอนึกว่ามี
มันไม่มีอะไรเลยอ๋ออ๋ออ๋อปักซ้อนไว้โอเค
ตรงนี้ไม่เคลียร์ตรงนี้ไม่เคลียร์
มีมีมันไหม
ถอยดิเฮ้ย
โอ้สวัสดีครับ
วายตกใจหมดเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอเค
ปิ้ว
โดนเหรอ
<laughs> ไม่โดน
พี่เฟิร์สกล่องเต็มเลยอ่ะ
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุ้มกันให้ไป
แป๊บนึงปักท็อตก่อน
เดี๋ยวคุ้มกันให้
ปักท็อตนี่ด้วยอย่าลืมปักท็อตด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุ้มกันเดี๋ยวคุ้มกันไป เข้าไป
มันไม่มีอะไรเลยอะกล่องอะ
ข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
พี่เฟิร์สลองช่วยเปิดกล่องดิเปิดกล่องแต่ละกล่องอะ
ไม่ไม่ตอนนี้ขอเฮ้ยดูมาพอดีเลยว่ะโอ้ โอ้ตาย
เฮ้ยสู้ได้สู้ได้สู้ได้อยู่ โอเคครับห้องนี้ เฮ้ยมีห้องกงอ่ะ
ใครโดนจับไหม ใครโดนจับไหม
เฮ้ย มีใครไหมเนี่ย ไม่น่ามีนะฮะ เออเปิดประตูให้หมดเปิดประตูให้หมด
อ่ะเปิดเปิดปึ๊บ ไม่มีนะ
ได้ยินเสียงมันด้วยอ่ะพี่เฟิร์สฮ่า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 
อ่า
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
ไม่ใช่
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางทางเออทางนู้นทางนู้น
มีอะไรไหมทางนี้ คิดว่าน่าจะมี
ทำไมมันเกิดน้อยอย่างเลยอ่ะหรือว่าผมปรับ
อู้ <laughs> มาตรงหน้าเลยโอเคเฮ้ยมรกต
เออเก็บไว้
ไปดิเฮ้ย
ไม่มีอะไรครับได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยนะ บันไดบันไดขึ้นมาได้มา มันมืดจังวะ
น่ากลัวว่ะ
เออมันน่ากลัวแปลกๆวะเอาผมขึ้นไปก่อนแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงเสียงได้ยินเสียง อุ้ย เว้ยโอ้โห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 
ไหนวะไหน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 
โอ้โหโอ้ โห
ไหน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 อยู่ไหน
โอ้โห โอ้โห
มันอยู่ไหน
ไปแล้วกลับบ้านไปแล้ว
มันอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวอย่าวิ่งดิเฮ้ย มันอยู่ไหน
One hour later.
Surprise, motherfucker.
นี่นี่พี่เฟิร์สมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
โหตกใจหมดไอ้บ้านี่ไอ้บ้านี่ ทำให้ตกใจเฮ้ยเอาอีกแล้วอุ้ยอุ้ย
ตาย
เฮ้ย drop totem นี่แหละครับ นี่แหละที่ของของที่ต้องการผมไม่ตายแล้วผมมีวันตายแล้วมา
อ้าวแล้วฆ่าล่ะ
บ๊ายบาย
ฮะ
ไม่รู้แหละ <laughs> ไม่รู้แหละ
ตอนนี้ไม่มีอะไรเฮ้ยเจอเจอมันเจอมันทางนู้น
พี่เฟิร์สจะแยกกันเหรอ
ไม่ไม่ยังยังมามาดูเฉย
โอ้โหโอ้โหนี่เตียงนอนเหรอ อันนี้คือเตียงเหรอ มันนอนได้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> มันนอนได้เหรอ
มามา โมมอนสีขาว
อุ้ยดอกไม้
ไปตกแต่งบ้าน
อุ้ยดอกไม้เต็มเลย โอ้ยเจอแล้วนี่ไงโอ้โหขอบวกหน่อยละกัน
หายไปแล้วว่ะ
ขอบวกหน่อยละกัน
มีใครโดนขังไหมเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยผมข้างหลังข้างหลัง
ไหนโอ้หวัดดีหวัดดี
ข้างหลัง
ว่าไงโอเค
มรกต โอเค
ห้องนี้
มีไหมโอ้โหห้องซ้อมห้องซ้อมมวยว่ะ
ห้องซ้อมมวย
เนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย
<laughs> ห้องซ้อมมวยว่ะเอาว่ะ
มีที่ตีมวยด้วยโอ้โหจะเจ๋งอะไรขนาดนี้เนี่ยตรงเนี้ย
ไหน ใช่เหรอมันมันเป็นห้องไอ้แผนที่
<laughs> เอาละมันเหมือนมันเหมือนอ่ะมันเหมือนอ่ะ
เออ
ดูเดี๋ยวมันก็มีเก้าอี้ล้อมแบบเนี้ย
เออช่างมัน อุ้ยแมวอุ้ยนักเวทเดี๋ยวรถว้าว
ถอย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  ยิงยิงธนูเอาบวกเลยเลย
เอ๊ะ ต้องฆ่ามันก่อนที่มันจะ
อย่ามาใกล้เออ <laughs> ยิงธนูไปด้วยเลย
เอออย่า อย่าโอเคพี่เฟิร์สเอาโทเทมไหม
เอา อ่ะ
ไปถือสองมือได้กดใส่ตรงโล่อะโอ้นี่แหละสนามมวยของจริงอ่ะ
โอ้โห
<laughs> มีรั้วกั้นเนี่ย
อันนี้มันห้องแผนที่ใช่ไหม
นี่ไง <laughs> นี่
โอ้โห
นี่ไงสนามมวยจริงไหมล่ะ มาจังหวะนี้ครับจังหวะอื้อหือต่อยแล้วอื้อหือ
มันไม่ใช่เวลาเฮ้ย
<laughs>
<laughs> ข้างบนเอ๊ะมีบันไดว่ะ
เออวะมีบันไดขึ้น
ได้บ้าน
ปัก มีกล่องไหม
ไม่มีอะไรเลย
กล่อง
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
มีอะไร
โอ้โหชุดตะข่ายแมวกากมาก
spider
โอ้ยไม่ต้องกาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจหมด <laughs> ไอ้นี่มันออกมาจากโอ้โห นี่ไงบอกแล้วตอนกลางคืนปุ๊บมันเกิดพี่เฟิร์สเป็นไงล่ะ
Surprise, motherfucker.
หลังโอ้ย
เอาเฮ้ย
<laughs> เราเบิด
เอามาจากไหนวะ <laughs> มายังไงมายังไง
โอ้
ช่วยบอกหน่อยเดี๋ยวมันมายังไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทางแตก
เหมือนเป็นหลุมศพอ่ะพี่เฟิร์ส
ไหนไหนตรงไหน มีใครไหม
ไม่มีอะไรเลยอ่ะมันเหมือนเป็นหลุมศพอะไรสักอย่างอ่ะ
สุสาน
เออ หัวหน้ามันเหรอหัวหน้ามันตายอ่ะ
ตายหมดแล้วเหรอ
ใครทำล่ะพี่เฟิร์ส ซ่อมเลย
ไม่ซ่อมยังไง
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อ๋อ
ออกไปไหนล่ะอ้าวหมดแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
หมดแล้ว เดี๋ยว กลับไปก่อนครับเอาโอ้โห สงสารว่ะ <laughs> creeper ระเบิด
ไม่สงสารหรอกมันตลกมากกว่า <laughs> หมดแล้วเหรอ
อ๋อ ข้างหลังมีรูปหน้ามันก็น่าจะประมาณนี้มั้งฮะ มันก็ไม่มีอะไร มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับเออ
เหรอ
ใครไม่รู้นะ กลัวไปเองครับ เออ ผมไม่ได้ตกใจเลยนะ
<laughs> ไม่
เออ ไม่ได้ตกใจเลย
ไม่ได้กลัว
เหรอ
ไม่ได้กลัวเลย กลัวนิดเดียว ขนาดสไลเดอร์ยังกลัวเลย
โอเคครับผมนะ ก็พอดีเรารีบครับ ก็จะขอปิดคลิปตัวนี้เลยกันนะครับ โอเคผม ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยครับผม ก็ใครไม่อยากพลาดคลิปผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับ เพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะผม โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าผมเจอเกมบ๊ายบายครับพี่เฟิร์ส
บ๊ายบาย
แหมดิ